วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่เราอยู่ในกรุงโซล หลังจากที่ทานอาหารเช้าที่ตลาดนอยางจินเสร็จแล้ว เราก็หาเส้นทางและสถานที่ที่จะไปเที่ยวต่อครับ
The doors are on your right.
หลังจากที่เราทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปเราจะมาเที่ยวคุกกัน ที่นี่คือคุกจริงๆนะครับ เมื่อก่อนเขาใช้สำหรับกักขังนักโทษ แต่ว่าปัจจุบันเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ผู้คนเข้าชมแล้วครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ นี่คือการทรมานนักโทษอย่างหนึ่งนะครับ เป็นห้องแสดง นี่คือห้องทรมานนักโทษนะครับ เป็นที่สำหรับใช้ไม้แหลมๆตอกเข้าไปในเล็บครับ
교무소에서 자행된 끔찍한 고문, 이는 저항정신을 말살하고자 하는 일제의 통치이다.
มาดูไม้นี่นะครับ ไม้นี่จะใช้สำหรับเวลาที่นักโทษต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ จะมีปุ่มกดจากด้านใน เดี๋ยวผมจะเข้าไปกดนะครับ ไม้มันก็จะกระเด้งออกมา นี่ครับเป็นสำหรับไว้เรียกการ์ดในกรณีฉุกเฉินครับ เขาเรียกว่าเปตอง ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ มีปุ่มอยู่ตรงนี้ครับ กล่องนี้ครับจับนักโทษเข้าไปครับ แล้วก็จะมีไม้แหลมๆสำหรับทิ่มตำครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับทรมานนักโทษ ส่วนตู้นี้นะครับเป็นวิธีทรมานนักโทษอย่างหนึ่งครับ เขาจะจับนักโทษเข้าไปอยู่ในตู้นี้ แล้วก็ตู้นี้ไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยครับ นักโทษจะไม่สามารถยืนแบบเต็มตัวได้ แล้วก็ไม่สามารถนั่งได้ครับ ช่องนี้คือช่องที่นำศพออกมาจากด้านนี้นะครับ ใครที่ถูกแขวนคอแล้วก็จะนำศพออกมาจากด้านนี้ครับ